หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างและกำลังมองหาตัวช่วยดีๆอยู่ เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Body Profile ใช้เพียงวันละ2 ครั้ง ช่วยดูแลรูปร่างและสัดส่วนให้สวยงาม Body Profile นวัตกรรมเพื่อการดูแลรูปร่างจากธรรมชาติ ด้วยสารสกัดกัวรานา อบเชย และขิง อุดมด้วยคุณสมบัติช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวให้สดชื่นมีชีวิตชีวา ดูเปล่งปลั่งสุขภาพดี เผยผิวเนียนกระชับขึ้น Body Profile อ่อนโยนและเหมาะกับทุกสภาพผิว ใช้เพียงวันละ2 ครั้ง หลังอาบน้ำเช้าและเย็น บีบครีมลงบนฝ่ามือ ทาลงบริเวณที่ต้องการโดยไม่ต้องล้างออก นวดวนเบาๆกระตุ้นการไหลเวียน เนื้อครีมซึมซาบได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช้ได้ทั้งบริเวณหน้าท้อง น่อง แขน และขา